สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้พบกับความสุขนะคะ แล้วก็ได้เฉลิมฉลองกันนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยกันอย่างเต็มที่ และตอนนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงของบางคนเนี่ยกำลังเดินทางเพื่อที่จะกลับมาทำงาน หลายๆคนก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวทำงานในวันถัดไปค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้นะคะอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามจากนี้ตลอดไปค่ะ และเรามาดูในเรื่องราวของข่าวคราวในวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะเริ่มด้วยการเร่งมาตรการนะคะช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานราก เรามาดูกันในส่วนของเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะในการเปิดทำงานในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันแรกแล้วเนี่ยนะคะ ก็มาติดตามในเรื่องราวของเศรษฐกิจค่ะ โดยทางด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ได้ให้ดร.ณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมคณะนะคะประกอบด้วยนางสาวณัฐิยาเนตรสุภารองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม นายภาสกรชัยรัตน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ นางสาวนิรดาวิสุทธิชาติธาดาผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าพบค่ะ เพื่อที่จะหาแนวทางนะคะในการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งก็นับว่าเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ให้สามารถหลุดพ้นจากความยากจนนะคะด้วยกลไกการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคครัวเรือน การยกระดับภาคเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศค่ะ ตลอดจนการบริหารจัดการเชิงพื้นที่อุตสาหกรรมนะคะโดยจะต้องส่งเสริมแล้วก็พัฒนาให้ประชาชนเนี่ยเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ มีรายได้ที่สูงขึ้น เพื่อที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคนำมาซึ่งเศรษฐกิจหมุนเวียนในระบบ แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยนะคะลดความยากจน และประชาชนก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนด้วย ทั้งนี้ก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรม เร่งหาแนวทางการช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนต่อไปด้วยค่ะ โดยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้เข้าตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบายในการขับเคลื่อนกระทรวงอุตสาหกรรม และแนวทางการบูรณาการงานของหน่วยงานในพื้นที่นะคะที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทโดยมีนายอนุสรณ์ผู้พงศกุลอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทให้การต้อนรับนะคะพร้อมกับรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงาน ประกอบไปด้วยโครงสร้างบุคลากรค่ะงบประมาณผลผลิตตัวชี้วัดนะคะแผนการดำเนินงานในปี 2566 แล้วก็คำของงบประมาณปี 2567 ตลอดจนข้อมูลโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ และมีนายอรรถพลจีมหันต์นะคะรองผู้อำนวยการผู้จัดการเขต 5 นางสาวพรพิมลคำประกอบ ผู้จัดการสาขาชัยนาทธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะให้การต้อนรับ โดยทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอโครงการของสาขา และก็ผลการดำเนินงานด้านการอนุมัติและก็ปล่อยสินเชื่อนะคะ รวมถึงการเปรียบเทียบผลเบิกจ่ายในไตรมาสประจำปี 2564 และ 2565 โดยที่จังหวัดชัยนาทก็มี SMEs แล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยร่วมไมโครเนี่ยนะคะประมาณ 15,000 ราย ได้รับการจัดสรรวงเงินสินเชื่อปี 2566 กว่า 430 ล้านบาท ปัจจุบันก็มีปริมาณ NPL อยู่ที่เพียง 0.4% เท่านั้นสำหรับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทนะคะก็มีการดำเนินงานตามนโยบาย MIND นะคะ MIND ก็คือครอบคลุมทั้ง 4 มิติเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมให้เติบโตอย่างยั่งยืนผ่านการดำเนินงานด้านต่างๆค่ะดังนี้ข้อที่1นะคะก็คือความสำเร็จทางธุรกิจค่ะข้อที่2การดูแลสังคมและชุมชนข้อที่3การรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะและ4ค่ะการกระจายรายได้สู่ชุมชนโดยมีตัวอย่างการดำเนินงานจนประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะคะได้แก่กลุ่มจักสานผักตบชวาอำเภอสัพพยาโดยได้มีการเข้าไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแนะนำการเงินค่ะแล้วก็การตลาดออนไลน์นะคะจนทำให้กลุ่มเนี่ยเกิดความสำเร็จทางธุรกิจนะคะส่วนการดูแลสังคมก็ได้มีการรวมกลุ่มให้เกิดรายได้ส่งต่องานไปยังผู้สูงอายุบริเวณโดยรอบขณะที่การรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะก็มีการนำอวัชพืชมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้เพิ่มพร้อมกับการสร้างความตระหนักรู้นะคะในการรักษาสิ่งแวดล้อมและในด้านการกระจายรายได้มีการจัดหาช่องทางจำหน่ายสินค้าชุมชนและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรับซื้อวัตถุดิบในพื้นที่จนทำให้กลุ่มเกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของบริษัทประกายชัยนาทจำกัดนะคะอำเภอเมืองชัยนาทซึ่งทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทนะคะได้มีการส่งเสริมการลดต้นทุนกระบวนการผลิตในการพัฒนามาตรฐานแล้วก็การสร้างมูลค่าเพิ่มส่วนการดูแลสังคมเนี่ยก็ได้มีการสร้างส่วนร่วมนะคะในระหว่างชุมชนแล้วก็สถานประกอบการจัดหาแล้วก็รับซื้อวัตถุดิบในราคาที่ยุติธรรมขณะที่การรักษาสิ่งแวดล้อมก็มีการสร้างระบบบำบัดแบบเติมอากาศทำให้เกิดระบบนิเวศที่ดีไม่มีน้ำเสียเข้าชุมชนนะคะแล้วก็การกระจายรายได้ก็มีการสร้างเครือข่ายเพื่อเพาะเลี้ยงแล้วก็แปรรูปสินค้า มีการรับซื้อแล้วก็ใช้แรงงานในพื้นที่ทำให้สังคมชุมชนและผู้ประกอบการนะคะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยทั้งนี้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก็ได้ชื่นชมนะคะทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทนะคะบอกว่ามีการนำเอานโยบาย MIND หรือว่า MIND เนี่ยโดยการใช้หัวและใจทั้ง4มิตินะคะไปส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้ประกอบการนำไปใช้ให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนส่วนในด้านของการบริหารจัดการงบประมาณค่ะก็จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแหล่งงบประมาณที่ได้จัดสรรนะคะโดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภคควรจัดทำระบบบัญชีรายรับรายจ่ายตามความเป็นจริงนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลสำหรับการขอรับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณต่อไปด้วยส่วนในด้านของแนวคิดการจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ก็ควรจะเป็นการผนึกกำลังจากหน่วยงานต่างๆในภาคอุตสาหกรรมเช่น SMS D-Bank นะคะสถานประกอบการรายใหญ่เข้ามาร่วมจัดงานเพื่อช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วก็เติมเต็มนโยบาย4มิติให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะขณะที่ทางรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะคะก็บอกว่าควรจะให้การส่งเสริมในระดับฐานรากเน้นการสร้างอัตลักษณ์ของสินค้าและการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็ในด้านของการกำกับดูแลโรงงานจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เข้มงวดกวดขันเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนค่ะส่วนในด้านการบังคับใช้กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะคะก็ควรจะเป็นแกนกลางเชื่อมโยงให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้การดำเนินการกำกับการดูแลโรงงานไหลลื่นแล้วก็เน้นย้ำการใช้จ่ายงบประมาณค่ะบอกว่าไม่ควรที่จะข้ามหมวดนะคะเพื่อให้ทราบค่าใช้จ่ายที่แท้จริง สำหรับทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ได้มีการเสนอแนะให้มีการพิจารณาหลักเกณฑ์กองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐควรที่จะมีเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกให้มีมาตรฐานโดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพเมื่อจบโครงการแล้วเนี่ยก็ควรจะส่งต่อลูกค้านะคะให้เข้าระบบสินเชื่อปกติของทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยและถ้าเข้มแข็งมากขึ้นนะคะก็อาจจะส่งต่อไปยังธนาคารพาณิชย์อื่นๆต่อไปได้ด้วยค่ะโดยทางผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็ให้ข้อเสนอแนะนะคะว่าการจะส่งเสริมผู้ประกอบการเนี่ยควรที่จะมีการเชื่อมโยงหน่วยงานในพื้นที่พร้อมกับคิดโครงการที่จะสร้างประโยชน์โดยรวมเพื่อของงบประมาณจังหวัดส่วนการส่งเสริมและก็พัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยก็ควรจะมีการเชื่อมโยงและส่งต่อกลุ่มเป้าหมายนะคะรวมถึงมุ่งเน้นการสื่อสารนโยบาย4มิติไปยังผู้ประกอบการเพื่อนำแนวทางไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะว่าให้กิจการ ได้มีการกรอกข้อมูลลงใน iSingle Form ด้วยแล้วก็เชิญชวนเจ้าหน้าที่ในการเข้าร่วมอบรมการจัดทำระบบ iSingle Form นะคะซึ่งเป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลอุตสาหกรรมต่างๆรวมถึงการอนุมัติและก็ออกใบอนุญาตโรงงานตลอดจนเชิญชวนค่ะสถานประกอบการในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะที่มีการนำเอานโยบาย4มิติไปใช้อย่างครอบคลุมสมัครเข้ารับบริการการคัดเลือกรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นแล้วก็ยอดเยี่ยมประจำปี 2566 ต่อไปด้วยนะคะนั่นก็คือในส่วนของการเร่งหามาตรการช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานรากโดยที่มุ่งเป้าที่จะสร้างอาชีพนะคะเพิ่มรายได้ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะเพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนและก็สมดุลต่อไปนะคะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของการจับกุมสุราเถื่อนกันบ้างดีกว่านะคะโดยทางสรรพสามิตก็ยืนยันนะคะกรณีจับกุมสุราเถื่อนที่จังหวัดแพร่เป็นไปด้วยความชอบธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมค่ะโดยทางด้านนายณัฐกรอุเทนสุดที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสามิตนะคะในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตค่ะก็เปิดเผยนะคะตามที่ปรากฏทางสื่อออนไลน์เกี่ยวกับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่งานสรรพสามิตนะคะในสังกัดสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่แพร่กรณีที่มีการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช 2560 มีการขนสุราที่ผลิตขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะโดยใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์ของทางราชการเนี่ยนะคะจนเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บก็มีการระบุค่ะว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าใช้รถของราชการเนี่ยพุ่งเข้าชนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะทางกรมสรรพสามิตก็ขอชี้แจงถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้ค่ะบอกว่าก่อนวันเกิดเหตุนะคะทางสรรพสามิตเองก็ได้มีการรับแจ้งจากสายข่าวค่ะว่ามีการขนสุราที่เป็นการผลิตขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการลักลอบผลิตเนี่ยแหละค่ะบริเวณป่าเขาเขตพื้นที่บ้านนาตองตำบลช่อแฮนะคะอำเภอเมืองจังหวัดแพร่โดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการขนสุราที่ผลิตได้แล้วก็ทำการขนในกลางคืนนะคะเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยจะนำสุราซึ่งบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกที่มีปริมาณน้ำสุราอยู่ที่ประมาณ 25 ลิตรเนี่ยนะคะแล้วก็ห่อหุ้มด้วยถุงผ้าวางไว้บริเวณหว่างขาของผู้ขับแล้วก็ขับมาตามเส้นทางถนนช่อแฮนาตองเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปในตำบลช่อแฮนะคะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงทางสายตรวจของสำนักงานสรรพสามิตเองค่ะก็ได้มีการวางแผนนะคะเข้าตรวจสอบจับกุม โดยกำหนดจุดเพื่อทำการตรวจสอบนะคะซึ่งบริเวณดังกล่าวก็มีไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางชัดเจนค่ะจนเวลาประมาณ 22:50 น.เจ้าพนักงานนะคะก็ได้สังเกตเห็นรถจักรยานยนต์วิ่งมาตามกันมา2คันเนี่ยนะคะสังเกตเห็นลักษณะตามที่ได้รับแจ้งเอาไว้จึงได้ส่งสัญญาณไฟเพื่อให้หยุดรถค่ะเมื่อรถจักรยานยนต์ทั้งสองหยุดแล้วนะคะเจ้าพนักงานจึงได้แสดงตนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตขอตรวจสอบโดยแยกกันตรวจสอบคันแรกผู้ขับขี่เป็นผู้หญิงคันที่2ผู้ขับขี่เป็นผู้ชายนะคะขณะทำการตรวจสอบรถคันที่2ผู้ขับขี่ได้เร่งเครื่องยนต์ย้อนกลับไปทางเดิมโดยมีเจ้าพนักงานได้พยายามที่จะคว้าจับรถจักรยานยนต์เอาไว้นะคะเพื่อที่จะหยุดรถแต่ไม่สามารถทำให้รถจักรยานยนต์หยุดได้นะคะแล้วก็ทำให้ถุงผ้าขนาดใหญ่จำนวน1ถุงที่วางอยู่บริเวณหว่างขาของผู้ขับเนี่ยตกหล่นลงมานะคะห่างจากจุดหยุดรถประมาณ 6-8 เมตรเจ้าหน้าที่จึงวิ่งไล่ตามแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขับรถราชการตามไปนะคะเพื่อแซงแล้วก็ส่งสัญญาณให้หยุดแต่ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะรถจักรยานยนต์ของผู้กระทำผิดเนี่ยเฉี่ยวชนกับรถยนต์ของทางราชการนะคะบริเวณแก้มซ้ายแล้วก็ประตูหลังซ้ายของรถยนต์เป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์ล้มลงและผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งบริเวณเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเนี่ยก็ห่างจากจุดตรวจสอบประมาณ100เมตรค่ะหลังจากนั้นนะคะเจ้าพนักงานก็ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ได้ตรวจสอบถุงผ้าขนาดใหญ่ทั้ง2ถุงปรากฏว่าเป็นสุรากลั่นชนิดสุราขาวบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกห่อหุ้มด้วยถุงผ้านะคะก็ได้มีการจับกุมอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการออกมาชี้แจงค่ะว่าในส่วนของการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเนี่ยทางกรมสรรพสามิตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้มีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แพร่เนี่ยเข้าไปดูแลนะคะเยี่ยมด้วยความห่วงใยที่โรงพยาบาลแพร่พร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการประสานแจ้งบริษัทประกันภัยรถยนต์นะคะให้ดูแลผู้บาดเจ็บโดยการให้ใช้สิทธิการรักษาพยาบาลจากการประกันภัยด้วยนะคะโดยทางกรมสรรพสามิตเขาก็ขอยืนยันค่ะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานดังกล่าวเป็นไปตามหลักปฏิบัติในการเข้าตรวจสอบจับกุมแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็มีการแจ้งมานะคะว่าผู้ใดพบการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตหรือพบการกระทำผิดกฎหมายสรรพสามิตนะคะสามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วน 1713 ค่ะก็เป็นการออกมาชี้แจงนะคะเรื่องราวต่างๆทำถูกกฎหมายเอาไว้ทำถูกต้องเอาไว้ดีที่สุดนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ